นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าหมาป่าอบอุ่น วันหนึ่งในป่าใหญ่ โทนี่เจ้าหมาป่าสีเทา เดินออกจากถ้ำเพื่อมองหามิตรภาพใหม่ๆ เขารู้สึกเหงาและอยากมีเพื่อนเล่นสักคน หยุดอยู่ที่ลำธารเขาเห็นภาพสะท้อนตัวเองในน้ำและพูดว่า ฉันจะต้องมีเพื่อนที่เข้าใจฉัน โทนี่เริ่มเดินทางผ่านป่า เขาได้พบกับกระต่ายชื่อโรซี่ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ โรซี่กังวลเรื่องการออกไปเล่นข้างนอก โทนี่พูดว่ามาเล่นด้วยกันเถอะ ฉันจะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ทั้งสองเดินต่อไปและเจอกับนกฮูกชื่อฮูปี้ที่กำลังหาที่นอน โทนี่บอกว่า เรามาช่วยกันทำรังให้ฮูปี้กันเถอะ ทุกคนร่วมมือกันสร้างรังที่อบอุ่นด้วยใบไม้และกิ่งไม้ ขณะทำรังโทนี่และเพื่อนๆได้ยินเสียงร้องไห้จากที่ไหนสักแห่ง พวกเขาตัดสินใจตามเสียงไป และพบกับเจ้ากบสีเขียวชื่อบีบีที่หลงทาง โทนี่พูดว่าไม่ต้องกลัวนะ เราจะช่วยเธอหาทางกลับบ้าน พวกเขาเดินทางต่อไป และช่วยบีบีหาทางกลับบ้าน การผจญภัยของพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการพูดคุย โทนี่รู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้นเมื่อได้เห็นเพื่อนๆมีความสุข ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงบ้านของบีบีที่ริมบึง เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวของบีบี ทุกคนดีใจที่ได้พบกันและขอบคุณโทนี่ที่ช่วยพวกเขา โทนี่ได้เรียนรู้ว่าความอบอุ่นในมิตรภาพนั้นมาจากการช่วยเหลือกัน เขารู้สึกเติมเต็มเมื่อได้มีเพื่อนใหม่ และช่วยให้ผู้อื่นมีความสุข ก่อนกลับบ้านโทนี่ได้สัญญากับเพื่อนๆว่าจะกลับมาเยี่ยมพวกเขาอีกเขาไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป เพราะเขามีเพื่อนที่ดีและมิตรภาพที่อบอุ่นอยู่เสมอ ในที่สุดโทนี่กลับถึงถ้ำของเขาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นจากมิตรภาพใหม่ เขานอนหลับฝันดีพร้อมรอวันใหม่ที่จะได้พบกับเพื่อนๆอีกครั้ง และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้ากระต่ายน้อยนาวา ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูง เจ้ากระต่ายน้อย ชื่อนาวานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มองดูเพื่อนๆ เล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าพอที่จะเข้าร่วม นาวาพูดกับตัวเองว่า เขาอยากมีความกล้าเหมือนเพื่อนๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง วันหนึ่งนาวาได้ยินเรื่องราวการผจญภัยของเจ้าสิงโตตัวใหญ่ชื่อลีโอที่กล้าหาญและเป็นที่รักของทุกคน เขาตัดสินใจว่าจะออกเดินทางไปหาลีโอเพื่อเรียนรู้ความกล้าหาญจากเขา นาวาเริ่มเก็บของเพื่อเตรียมตัวออกเดินทาง นาวาเดินผ่านป่าที่มีต้นไม้สูงและเสียงนกร้อง เมื่อเขาสูงสุดของเนินลาดเขาเห็นเจ้ากระรอกชื่อเค กำลังเก็บลูกโอ๊กนาวาหยุดและถามเคว่าเขาจะไปไหนเคบอกว่าเขากำลังจะไปหาลีโอเช่นกัน และร่วมเดินทางไปพร้อมกัน ระหว่างทางนาวาและเคพบกับเจ้ากบชื่อโบที่กำลังร้องเพลงอยู่บนใบไม้ เคกล่าวว่าเสียงเพลงทำให้พวกเขารู้สึกดีมาก นาวาพูดว่าเขาอยากเล่นเพลงนี้ด้วยกัน โบจึงนัดให้พวกเขาทั้งหมดร้องเพลงเพื่อสร้างความกล้าหาญในใจ เมื่อพวกเขาเดินทางต่อไปก็เริ่มมืดลงเมฆดำนำฝนมานาวารู้สึกกลัวและไม่มั่นใจว่าจะไปต่อหรือไม่ เคบอกให้เขาอย่าท้อใจ เพราะมีเพื่อนที่อยู่เคียงข้างเสมอ นาวารู้สึกดีขึ้นและตัดสินใจเดินต่อ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงถ้ำใหญ่ที่พักของลีโอ นาวารู้สึกตื่นเต้นและหวาดหวั่น เขาเข้าไปในถ้ำและเห็นเจ้าสิงโตตัวโตนั่งอยู่ ลีโอหันมามองและถามว่าใครมาเยี่ยม เขาได้ยินเรื่องของความกล้าหาญของนาวา นาวาเล่าเรื่องการเดินทางและความกลัวของเขาให้ลีโอฟัง ลีโอบอกว่าความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่คือการเผชิญหน้ากับมันนาวารู้สึกมีความหวังและเริ่มเข้าใจความหมายของความกล้าหาญ ลีโอชวนให้นาวาและเคไปฝึกความกล้าหาญด้วยกัน พวกเขาได้ลองทำสิ่งที่น่าตื่นเต้น เช่น ข้ามสะพานไม้และเดินในที่มืด นาวารู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้น และสามารถทำได้ทุกอย่างเมื่อมีเพื่อนอยู่ข้างเคียง เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านนาวารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เขาได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญคือการมีเพื่อน ไม้ยมกคอยช่วยเหลือและสนับสนุนกันในที่สุด นาวาก็กลายเป็นกระต่ายที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยความฝัน นาวาและเคเล่าเรื่องผจญภัยให้เพื่อนๆฟังทุกคนต่างตื่นเต้น และชื่นชมในความกล้าหาญของทั้งคู่ นาวาเรียนรู้ว่าเพียงแค่เริ่มต้นออกเดินทางด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ก็ทำให้เขากลายเป็นกระต่ายที่แข็งแกร่งได้ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญเริ่มต้นที่การออกเดินทาง นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าหมูสีชมพูในสวนมหัศจรรย์ ในหมู่บ้านเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสุข มีหมูสีชมพูชื่อพีทที่ใฝ่ฝันอยากสำรวจสวนมหัศจรรย์ที่อยู่ห่างไกล วันหนึ่งพีทได้ยินเสียงนกร้องเพราะๆและตัดสินใจเดินทางไปสวนแห่งนั้น เพื่อค้นหาความมหัศจรรย์รอบตัว ระหว่างทางไปสวนพีทได้พบกับสัตว์ต่างๆที่มีเรื่องราวน่ารักเช่น เจ้ากระต่ายชื่อฟลอรี่ที่สอนให้พีทรู้จักการกระโดด และเจ้ากบชื่อมุกที่โชว์ความสามารถในการร้องเพลง พีทรู้สึกสนุกและมีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น เมื่อถึงสวนมหัศจรรย์พีทพบกับวิวที่สวยงามและต้นไม้ที่สามารถพูดได้ พวกเขาทักทายพีทและบอกว่าเพื่อนใหม่จะต้องช่วยกันเก็บผลไม้มหัศจรรย์เพื่อให้สวนสดใสขึ้น พีทรู้สึกตื่นเต้นมาก แต่เมื่อพีทและเพื่อนๆเริ่มเก็บผลไม้พวกเขาพบกับมังกรน้อยที่น่ากลัวซึ่งขวางทางอยู่ มังกรน้อยบอกว่าเขากลัวว่าผลไม้จะหายไป หากพวกเขาไม่แบ่งปัน พีทรู้สึกกลัวแต่ก็ไม่อยากให้มังกรน้อยร้องไห้ พีทจึงได้เสนอให้มังกรน้อยแบ่งปันผลไม้กัน โดยบอกว่าเมื่อทุกคนมีความสุข สวนจะสวยงามมากขึ้น มังกรน้อยเริ่มรู้สึกดีขึ้น และตกลงช่วยพวกเขาเก็บผลไม้ พีทเริ่มรู้สึกมีใจกล้า ในที่สุด พวกเขาเก็บผลไม้ได้มากมายและมังกรน้อยก็ช่วยพวกเขาตกแต่งสวนให้สวยงาม ทุกคนสนุกสนานและร่วมมือกันทำให้สวนมหัศจรรย์กลับมาสดใสอีกครั้ง พีบรู้ว่าความกล้าหาญและมิตรภาพคือสิ่งสำคัญ หลังจากวันนั้นพีบและมังกรน้อยกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกเขารู้ว่ามิตรภาพสามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้น และพวกเขาจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เต็มไปด้วยความสุขในสวนมหัศจรรย์ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพคือพลังที่ช่วยให้เรากล้าหาญ